ครับสบายดีท่านผู้ชม
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาเบิ่งดงเบิ่งป่าท่านผู้ชมไปกับอ้าย
มาเลาะ เที่ยววันเบิ่งดงเบิ่งโคกกัน
ก็คือเราว่าวางแผนการกับลูกกับเมียกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าไอ้น้องเราอยากซื้อ
ไปปลูกยาง
ไปปลูกยางพาราเพราะว่าเราอยู่กับยางก็เลยคิดว่าอยากได้นั่นก็อยากซื้อดงเนาะ ดงด่าน เอาน้ำแหละ แล้วเอาแล้วน้ำอุ้มเอาได้ไหม
เอาได้ ซื้อเห็ดอย่างตูม
นี่นะชื่อเห็นอย่างอีกได้นี่ก็ได้ ทั้งนี้มันใกล้อยู่วะนี่เมื่อทั้งนี้
ใกล้กว่าทางนี้
ซื้อรถไว้เอาลักหัวเนาะ คันรถฮุนไดมาฮอดเขาก็ตัดเอาลักหัวอยู่พี่เอง
ได้ยังก็มาเอาอยู่นี่เนาะ <laughs> ไม่ชำเลือยอย่างที่ท่านนี่เนาะมันไม่อย่างนี้เนาะ
นี่ท่านผู้ชมเบาลีสิบ่อึดลักหัวเลยล่ะบัดนี้ อ้ายคนที่หนึ่งที่สองที่สามผู้ที่สองเอาไปขังแล้วท่านผู้ชมผู้ที่สามกำลังจะชื่อดิน
สร้างตัว
ใช่ คนเฮาคันตั้งใจเก็บเงินไปใส่ก็ได้พี่น้องเอ้ย ว่าจะเอาจัก 3-4 เฮกตาร์ แม่นบ่ดอนนี่หรือว่าดอนนี่บ่ได้รวม
ดอนนี้ดอนนี้ดอนนี้
แต่ค่านี้เนาะ
เลาะขึ้นไปพุ่นก่อน
เออและนี่ก็แม่นแล้วว่าเราว่าสิให้อยู่นะบ่แล้วจังนั้นเลาะมาตัดมานี่สักคนแล้วจังเบิ่งแล
ถ่ายเลย
ถ้าเป็นชามหมื่น มีน้อยเอง
นี่ท่านผู้ชม
นี่เลาะมาเบิ่งนี่ มันสิเป็นแหลมแบบ
แตกอยู่ดินคันบูแถวนี้ฮะ
นะ
เป็นตาแตกอยู่บูนะ
บ่มันมีทางนะบุมันแตกอยู่แล้วทางหาผ้าเบิ่งละเบิ่งละวานนี่คืนนะ
มันสิได้เฮ้ยสิอันนั้นเอง
โอ้
ผ้าเราอยู่ทางกลาง
นักธุรกิจก็ได้ติ
มาถาม
หินมันลายอยู่หินนี่มันกว้างอยู่ นี่ท่านผู้ชมหิน
นี่วะอันนี้มาตามเกตมันเลยครับว่านะ มาตามแล้วมันเลยนะ
ท่านผู้ชม ปัญหาอยู่ที่หินนี่นะ
มันจะหืนไปใช่ไหม
ถ้ามันซื้อไว้จ่อเอาคำ
เรื่องราวยุ่งท้องกัน
ท่านผู้ชมเอ้ย เบาหลีก็บ่เคยเข้าดงเข้าป่าดอก
หมุนกันนี่แล้วไอ้น้องกัน
ดีบ่ดีได้นมไหมเพราะนั้นเมื่อแกงนี่
ไม่เรียกบ่
ลายมีได้ทำหาร
มีเฉยได้เนาะป้าเนาะ อันนี้ป้ามันชี้กระดกกระแดอยู่ มันไฟไหม้
มาทางนี้ได้มันจะแตน เรามากคนนะเฮา
กว้าง
จะฆ่าไรสะทางนี้
แต่ค่ะ
ห้องอันนี้นะคะทางนี้นะคะ ฮอตที่ได้ทางนี้
ตัวนี้นะนี่แต่ค่าทางนี่
เอา มานี่
แถวนี้เขาดูที่สวนอ้อยหมดแล้วท่านผู้ชม
นี่เราประมาณต้นว่างเขาอยู่ในเพราะว่าหักลัก
เป็นดินโคกเนาะ
โคกเติบโคกแน่บ่โคกแน่ เอาว่ามันต้องมีเห็ดปวกในดงหรือบ่มีบ่
โอ้ว่าสัญญาณ
เราต้องสำรวจก่อนท่านผู้ชมเราสิซื้อหยังกัน หินแน่บ่หินแน่นี่แล้วเวลาเราจ้างบุกเบิกอีกอะ
เจออะไรฮิตไลน์แล้วก็
ท่านผู้ชมไปอ้ายเบาอีหลีสิซื้ออันนั้น ซื้อหิน จำเฮ็ดทาง เบิ่งก่อนว่าหินมันจักเปอร์เซ็นต์
มันคือบ่ซื้อจากคนนะ มันคือบ่ตรงมันก็ง่ายๆไปวันนี้แหละ
ที่ดินมันก็เป็นนี่แหละที่ดิน
ในหันก็คือหัวสัน
ว่าล่ะ
ในที่ใดดิ ในหัวเข้ามา
นี่ท่านผู้ชม มันจะเป็นหิน เห็ดหัวเอาหินนะ ว่า เบาลี่หลงป่าแล้ว หลงป่าพอดีบ่ได้แล้วท่านผู้ชมเอ้ย ออกป่านะหมู่ หินด่านเลย ไม่แต่หินท่านผู้ชมเอ้ย แสดงว่าเพิ่นดูดก็ดูดหินนี่แท้ เห็นเศษหินแตกครบทีบเลย สวนอ้อยเขากว้างใหญ่ไพศาล โอเคท่านผู้ชม ย่างจนหอบแล้ว เรื่องกว้างนะครับประกันเลยแหละว่ากว้าง ย่างจนหอบ ไว้ปลูกมันปลูกหยังก็ได้ฉันดูแล้วแล้ว โอ้ไม่หลายเลยท่านผู้ชม ตามดงเลยต้องมีไม้ รถดุดได้นี่ ไปเกย กว้างแล้วเรื่องกว้างย่างบ่วิดเนาะ
ฮะ
กว้างแล้วเรื่องกว้างย่างบ่วิดใช่เถอะ ไปได้ เป็นตาอยู่วะ ไว้ผลผ้าเนาะซื้อไว้ผลผ้าเนาะ
ซอยว่า
ฮะ
ซอยใครป่ะ สี่เหลี่ยมเลย
ไว้
ฮะ
ไว้ ซื้อรถ
นี่
นี่จะเป็นปุ๋ยท่านผู้ชม
ตามนี่ ค่ายที่ดีอยู่ ค่ายจักหลาน นั่ง ฮะ ใช่ใช่ ใช่ยัง โอ้
ท่านผู้ชม เป็นสีขายหินท่านผู้ชมเอ้ย เออ
ไปตามหัวนั่นแหละดิ ดูไปพี่
ดินเลยชื่อมันนี่ชื่อเนาะของคุณกับของเขาอะ
ว้าว เอาอยู่นี่ ไปจะไปว่าอะไรได้
รอบเลยนะ
ขอมาท่านผู้ชมท่านเข้ามา
เอาหัวไปก่อนนะ โอ้ยบวิดบวิด บวิดกับตัวโตบวิดเลยบ่
โดดลงแล้ว
ลุกนะ
ต้นไม้ใหญ่ท่านผู้ชม
อ่ะมา
ชื่อไว้ผลผ้าแล้วบัดนี้น้อย หัวเฮ็ดหยังจ้ะไอ้นี่
โอ้ยสุดยอด
เออเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดห้อมอ้อยไว้บ่
อ๋อแล้วที่เบื้องละใครจะว่า มีแต่ถ้าเขายังไม่ทาง
ของเขาบ่ตัวนี้
ของเขาจะทางอะไรเนี่ย
เออ
ของข้ายังไม่ทาง
แต่ข้ายังบ่ได้ถางแล้วลัดไปนี่แล้ว เอาพุ่น โอเคโอเค
ข้ายังไม่ถึงว่าเป็นทางนะ มันหินสูง
ลักหัวฉันสิเอาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย ลักหัว
ไปทางนอกนะข้างในทางบนเลาะบ่เห็นหรอก พอข้างใน แล้วมันหนาว
อ่าตรงนั้นหุ่นแล้วก็แค่นั้น
ตกประมาณแนวนี้แหละขึ้นนี่ของสวนนะ เอาบ่เพิ่งบ่ได้ดอก ก็มีทั้งกลางก็มีคือกันสลับนะ กลางก็มีคือกันแบบนี้แหละ แบบเห็นผู้ตุกคู่กันนี่นะ
ผู้ใดนะครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
แม่นว่ามันเสียเบิดนะเสียเบิดมันก็เอาแล้วเนาะเอาเดี๋ยวเฮ็ดไป
เจ้าทางเฮ็ดอย่างเดียวนี้เจ้าเฮ็ดให้
ผู้ใหญ่ผู้ ยากนี่ผมโอ้โหทุกอย่าง ว่าผู้กับแม่นว่าแม่นผู้กับแม่นนะ
แต่ว่าผู้น้อย
ของผู้แล้ว
เอิ้นผู้เราสำหรับความ มัน
ว่าบ้านเราเป็นผู้แล้วทำลูก
ข้างนั้นเขากับดินแบบนี้นะกับพุ่นยาง
เอามาเบิ่ง ขึ้นเลย
โอ้เครือก่อย
เบิ่งที่มันลงมาน่ะ
ค่อยค้นเอาแล้วถ้าไม่เอากระเป๋ามาค่อยค้นเอามือเหยียบแล้ว
โอ้ย เห็น
มันบ่ทันหุ่นห้าม
กระเจนะฮะ คิดมัน
มันรวม มัน
ผู้ใดสิกินก่อย
แถว ไผ่ใหม่แถวอันนี้ มันไม่ได้หลอดเลย
กินข้าววะ
โอ้โห ปลูกยางเขาต้องตั้งมันเป็นโคกอย่างนั้นด้วยเป็นดู
เอ้ยมาเรียกพ่อยัง ในก็มีอยู่นะแต่ว่ามันก็ห่างนี่แหละ ยากนะ มันก็ได้อยู่ดอกนะบ่แม่นว่ามันเจาะกันดอก แต่พวกนี้บ่เห็นนะพอดีดูบอลตรงอย่างนี่
ก็อันไปไปได้อยู่เนาะคอนเซ็ปต์แชร์มาค่ะมัน เนาะเบิ่งข้างในก่อน
แต่เจ้าเฮ็ดหยังจ้ะนั่น
เถียงเผามันเผายางไปนี่แหล้วเนาะ เฮ็ดเถียงนะ อยู่หิน ได้ โอเคท่านผู้ชมไว้จังใดก็ เดี๋ยวตัดสินใจอีกทีหนึงตอนนี้ก็ต่อเพิ่น ลงแล้วแต่ว่ามันเป็นหินดานแน่นิดนึงอ้ายข่อยเลยบ่อยากเอาแล้วก็เพิ่นโยยานให้ก็เลยเอาบาดนี้ ดินประมาณ 200,000 นะบ่ <laughs> กี่ตัวท่านผู้ชม เพิ่นขายบ่ได้แพง
มันส่องบ่ไปมันอันหลายครับเปิดกล้องเบิ่งไปนำกัน
ทางแต่มันหมิ่นนะ ตัดไม้มาเดินไม้ใช่
ที่พังแม่รักนี่ก็ได้ตัวอย่างเนาะ
อืม
สมมติว่านะเป็นรักของเขาพังนะสมมติว่าที่พังแม่รักนี่ก็ได้ แล้วแต่นะ
มันเป็นกว้างเกิน
อืม
ตัวหลักนี่บ่เป็นหยัง
ตัดไม้เด็ดไปหลักให้หลบ เอ้ยแล้วมั้ง
อืม
แถวหนทางมันปลูกได้อยู่
ตัวนี้
อัดไอรอนเด้อ ไอรอนเนาะปักลักเด้อ
ตัวนี้สิไปเป็นทางฟ้ากลางรถ
เอาเฮ็ดทนทางเส้นนี่
อืม
ตัวนี้
ไว้เฮ็ดหนทางซะตัวนี้นะ
คันอันดินติดกับหมู่มันต้องได้จงทางคนละครึ่งอยู่แล้วแหล้ว มันจังบ่ให้กันในภายภาคหน้า
มันเป็นด้านข้างนี้นะหนทางค่อยนะ
อืม
พากันเว้ากันตั้งแต่น้อยมาก็เห็นนะหนทางนะมันมี โลไปหานี่ขึ้นไปหานี่ บนเลยถ้าดูดได้นะบ่ให้เอาหอด มันเป็นดินข้อยอยู่อันนี้ก็ได้เห็นไหมหนทางนะ
ฮอดใช่เขตน่ะนี่วะ หรือตัวนี้
ขึ้นไปนี้นี่เลนนี่ธรรมดานะคือกันเขาเอาของข้อยแช่
นี่บ่
นี่น่ะมันเป็นทางไปอยู่ตลอดนี่
แสดงว่าดินนี่มันชื่อลักชื่อกงนี่บ่
บ่
หรือ
เนี่ยหนทางนี่นะเอาตามหนทางนี่นะ
ฟางนี่ของเขานี่ฟางขึ้นที่
นี่เนาะ
หนทางเนี่ย
ทางนี่นะทางรุดทางก็สิได้ชี้ยาให้น่ะ
อันนี้แล้วไปหัน นี่ เออ
นี่นะมันเป็นทางไปอยู่
โอเค ฝั่งนี้แหละเป็นของเขาหมดเนาะ
เขาซื้อเหมือนแล้วนี่
โอ้โดย
อะไรอันนี้ก็ดินตะวันภู
นี่นะหนทางนะไปนี่นะแม่นของค่อยหมด
บ้านอุดมมันไม่น่าผูอุดม
นี่ทางตัวนี้ก็ได้มันทางค่อยบ่ให้ทาง
เขาก็ซื้อห้องคือกันเนี่ยเนาะ ซื้อห้องเนาะเขาเนาะ
โอ้ย
โอ้ห้องทั้งห้องทั้งหินเขาก็ได้
นี่รู้ว่าไงมันไปนี่ดินนี่
เขตค่อยไปย่อไม้
เนี่ยเราให้ต้นทางนี้ก็
หนทางเดิมเดิมแน่นี่
นี่ได้
เราเอาเปียผีไปฝังที่
ฟ้านี่ก็ของเขาฟ้านี่ก็ของคอย แล้วบนไหนเขาดูดบ่ได้เขาก็ดูดได้แต่บนเขาดูดนี่ทางกลางนี่มันเป็นด้านเข้าใจบ่ แล้วไผกายไผบ่ได้ในตัวนี้
มันดึงเจ้าเล็กๆน้อยๆเจ้าเป็นบุปักมาตะพุ่นค่อย
มันก็ป่าอันนี้นะป่าให้เขามีปัญหาย่าน เขาค่อยเฮ็ดค่อยพี่เลย
ป้าค่อยรู้แล้วแต่คืนค่อยได้ซื้อแล้วสมมุติไปปักแต่พุ่นมารู้แล้ว
แล้วพอว่าค่อยเฮ็ด
มันจังชื่อก็แม่นอันอื่นได้นี่สิโง่ไปคือกันงูกินอิ่ม
มา
เลยเอาตะคานี้กันค่อยเฮ็ดแล้วก็พี่แล้ว
เดี๋ยวนะผมอันนี้
ก็เฮ็ดนี่เด้อ
หนทางค่อยนะ
นั่นแหละจะว่าของตะกี้เขาก็เข้าใจว่าดอนนี้เป็นดอนไม่ค่อยนะมันก็ตัวนี้มาทดแทนกับแม่นแหละสมมติว่า
เขาจะว่ามีหนทางมันเขาเอาหมดแล้ว
ไปปักแต่พุ่นมาบ้าง
จักเพิ่นบ่แท้เพิ่น
ไปบ่นแล้ว
บ่
ว่าพังแล้วคุณเอาโลดเพิ่นสิเฮ็ดใส่
เอาตะคานี้แหละ มันก็เฮ็ดระยะนั่นเอาตะคาตัวอ้อนะ
ขายหาพิซซ่า
นี่แหละไปนี้นี่นะลุงหง
ตะกี้คือขา
มันเลยชื่อไปนี้
ได้นี่ก็นี้
จักเพิ่นบ่แท้
เ
หนทางมัน
แล้วไป
อาลักไหนเอาสมมติว่าเอาลักไหนอันภาคนี้นะ เอาลักจำที่เลยบ่
ตัวนี้แหละป้าเป็นทาง มืด
เอาจำเลยบ่ลุง ลักจำเลยบ่ลักของความมาเนี่ย
เอาหนูเจ้าจะเอาอยู่ใส่กัน วางลง ทำเจ้าเย้าวันทางกะป้าวันทางอยู่นี้เตียวเตียวเข้ากับไฟคงไฟก็ไม่ได้เตียว สมมติเจ้าไอ้ลูกเจ้าเอ็ดไปตัวนี้ จะมาง้อตัวกลาง
นี่ท่านผู้ชม
ได้แต่นี่แล้วพ่อเขายังค่อยก็จะเฮ็ดให้มันซื่อแล้วมันสมมุติรักคุณโง่แบบนี้ก็เป็นไปบ่ได้ติก็ต้องซื่อหรือวะ
ก็ไปตัว
สมมุติมันเพิ่นเฮ็ดมานี่เขาต้องดิ่งไปพี่
มันและดินและมันบ่ซื้อไอ้นกบางในเขาบ่ได้เทตัดเลวมันดินนี่มันบ่ได้ซื้อได้มันคดมันว่วงได้
มันบ่เป็นดินจัดสรร
เอาไปตำคดตำมือ
โอ้หน่อไม้ได้ทำผู้ชมไหม
เด้อลุงเด้อเอาลักนี่เด้อ
แล้วนี่ละตัดให้ตัวนี้ โอเคพังเลยไอ้ในหันแล้วมันพังบ่ได้ติเนาะ พังบ่ได้ก็ผูกเขาไม้กกก็ได้กกไม้ แล้วยิงใช่ตัวนั้น
ต้นไม้ต้นนี้ต้นตาล
ยิง จะบ่ตัวนั้นบ่
ต้นนั้นเลยค่ะ
ขนาดต้นเป็นนั่น
ยิงใช่ตัวนั้น
ลักขึ้นมา
อยากนำ ผังหลักชื่อบ่เดี๋ยวนี้ สิว่าเอาดิน
มันลุกล่างแล้วทางใหม่ได้
นี่
ว่านี่แหละ
นี่มาเข้าตัวนี้ซะ มันยิงใส่ตัวนี้
บ่ได้ได้ความทางบ่ได้เด้มันเป็นทางของเขา
อันนี้วะทางของเขา
ทางมันเป็นแดนนี่นะทางจะย่างก็ไปนี่มันเป็นแดนแล้ว
แสดงว่ามันโค้งไปนี่ใช่
ถึงทางหน้าเจ้าขึ้นไปแล้วเป็นดินลุงค่อยทางล่างเจ้าลงมาเป็นดินเขา
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจบ่เขาไม้มันไม่ได้ไม้เป็นเล่มเป็นแกนะเป็นไม้เอาแบบทางโคตรตามทางซื่อๆหนังนะ
โน่ทาง ไปตามหนทาง
มันเรื่องก็ตัด
มันไปตัดซื้ออะไรดินนะ
เอามาไม่ได้มันเป็นหิน
นี่ ชื่อนี้จ้ะ
เป็นหินเป็นด้านแล้ว
แบบสมัยเพิ่นเฮ็ดเก้ามันบ่ได้ปากว่ามันชื่อเพิ่นจะว่าเอานำทางเก้าเด้อคดนำทางซื้อนำหั่นนะ
โอ้
ถ้าปลูกไม่มีแล้วแม่นมืดอย่าไปทางป้าอ้อยนี่นะ นี่ก็ไปนะถ้ามีปัญหาค่อยว่า
เออนี่ หูจักแล้วนี่ซื้อตัวนี้
ให้เจ้าเข้าใจนะ
เออตัวนี้ไปพูด
ถ้ากุกไม้
พวกไม่มีแล้วแม่นมืดก่อนนะ
นี่นะนี่
ป้าอ้อยแล้วเขาเอามืด
ตัวนี้
เจ้าเข้าใจป่ะ เขาเอามืดแล้วแผ่นดินเขาฮะเพราะตะเลมานี่มันตัดกันนี่น้อยๆนึงดิ
นี่แล้วมันติดตัวนี้ได้ มัน ติดยังบ่ทางนะที่เหลือเขาทางไปแล้วดินเขา
เขาเอาหมดแล้วเขาดูดหมดแล้ว ยอดคุณ เขาที่มาทางเอาไปสั่งอันนี้เขาที่ทามบ้าง
ไป
อันเราคนพวกนี้พวกบริษัทพวกเอกชนนี่เขาไม่เอาไปสั่งเขาเอาหมดแล้วแผ่นดินเขา
เข้าใจอยู่แล้วว่าเพื่อนบัดนี้เขา
ฟัง
ว่า
ตัดเอาไปเลย
โอเคท่านผู้ชมสิชื่อดินสิชื่อกันเนี่ย โอเคท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้ข่อยก็มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วข่อยก็ได้พาอ้ายไปเบิ่งดินก็สรุปแล้วก็ สรุปแล้วก็เอาพี่น้องไอ้ดินตอนนั้นก็คือเอาแล้วก็แทก เอิ้นว่าจะไปจ่ายเงินเขาท่านผู้ชม ก็ในราคาก็ ตกลงกันว่าประมาณ100,000แหละพี่น้อง100,000 3 เฮกตาร์ได้พี่น้องเอ้ยเฮกตาร์ละ30,000ว่าซั่นซะ มันดินขี้ไร่เด้พี่น้องมันดินมีตั้งแต่หินมีแต่ นั่น มันเลยดินเวลาไถเอาอย่างเขาเลือกเอาวังใดที่ปลูกแผนการว่าที่ปลูกยางมันเป็นดินดงซุมื้อนี้มันหาดินยากพี่น้องเอ้ยคันสิซื้อมันหาดินยากเลย เราซื้อไว้ปลูกยางเราอยากได้ปลูกยางปลูกมันนั่นเพื่อแต่ว่ามันไกลเสียอย่างเดียวมันไกลบ้านพี่น้อง โอ้ยเบิดหลายประมาณหลายโลเติบอยู่ดอกคิดว่าอยู่ นะบ่นับแล้วอัน20 โล 20 กิโลนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าขี่รถจักรไปก็ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ได้สิจบเพียงเท่านี้แหละมื้อนี้ก็บ่าวโอลิพาไปเลาะดงเลาะป่าพี่น้องเอ้ยจังไดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดติดตามให้บ่าวโอลิคือเก่าเด้อ พี่น้องเด้อ จังไดก็บ่ถิ่มบ่ป้ากันได้ทุมเฮา ซุม FC แฮะแฮะ สบายดีท่านผู้ชม